ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย True Daikin แอล เอ็ม จี Insurance คาตอส Toyota Leasing Thailand Smart Heart
สวัสดีฮะและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Bangkok United ที วี Season สาม Together Stronger Higher ยิ่งใจเป็นหนึ่งยิ่งบินสูงครับ และตอนนี้นะผมอยู่หน้าแอมปาร์คนะฮะใจกลางเมืองนะฮะย่าน สาม ย่านนั่นเองนะฮะแถวมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์แต่ก่อนจะไปพบกับความสนุกนะฮะแขกรับเชิญนะฮะแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมอะไรนะบอกเลยว่าสนุกมากแน่นอนนะฮะเราไปชม Bangkok Exclusive กับน้องต่อนะนองดีกว่ากับโครงการ ซี พี สานฝันปันโอกาส ปั้นเยาวชนเข้าสู่ฟุตบอลสโมสรอาชีพไทยนั่นเองนะฮะไปชมกันก่อนครับ
สวัสดีครับ ช่วง Bangkok United Exclusive กับผมต่อนรนองในวันนี้เราอยู่กันที่ตึก True Tower รัชดาชั้น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้มีการจัดงานแถลงข่าวโครงการ ซี พี สานฝันปันโอกาสนะครับ ซึ่งทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้ร่วมกับ Bangkok United นะครับจัดโครงการนี้ขึ้น
เครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมกับสโมสร Bangkok United เปิดโครงการ ซี พี สานฝันปันโอกาส ปั้นเยาวชนเข้าสู่สโมสรฟุตบอลอาชีพ ภายในงานได้มีตัวแทนจากสโมสร Bangkok United นำโดยประธานสโมสรคุณขจรเจียรวนนท์ ผู้ช่วยโค้ชวัชพลแก้วผลึก หัวหน้าผู้ฝึกสอนชุดเยาวชนแดนนี่อินวิซิบิเล่ รวมถึงสองสตาร์ดังดีกรีทีมชาติไทยของทีมอย่างมิก้าชุนนศรีและธีรเทพวิโนไทยมาร่วมพูดคุยและแชร์ประสบการณ์สำหรับโครงการ ซี พี สานฝันปันโอกาสจะคัดเลือกเยาวชนไทยอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปี ที่มีทักษะดี ยี่สิบ คนจากทั่วประเทศ เข้าสู่โครงการฝึกหัดฟุตบอลกับ บี ยู เอฟ ซี Academy สำหรับโครงการนี้มีความมุ่งหวังว่าเยาวชนไทยทุกคนจะมีโอกาสก้าวไปสู่ความสำเร็จ ตามความฝันบนเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ตลอดจนสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทย ในวงการฟุตบอลระดับโลกต่อไปในอนาคต สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดกติกาการแข่งขันและสมัครได้ที่
สนับสนุนโดย